แนะนำน้อง Rice สายโจมตีเดี่ยวที่โจมตีได้รุนแรงที่สุดในปัตตภีสวัสดีครับผมคือTORGAMER แล้วนี่คือเกม Cat Fantasy นะครับหลังจากที่ได้อัปเดตครบรอบ 99 วันของการเปิดให้บริการของเกม Cat Fantasy นะครับตัวน้อง Rice ก็ได้เข้าตู้มาแล้วนะครับตัวน้องเป็นตัว collab กันระหว่างเกม Cat Fantasy กับ Food Fantasy นะครับก็เป็นตัวละครที่2นะครับที่เข้ามาต่อจากน้อง Black Tea นะฮะ
穏やかで静かな夜なの。
สามารถมาเปิดน้องตรงนี้ได้เลยนะครับ
母様、
ซึ่งผมโดนไป 50 โรครับผม
と
แต่ด้วยความน่ารักของน้องนะครับผมให้อภัยได้
申します。
<laughs> นะครับ อย่าลืมมาเปิดน้องกันเยอะๆนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวละครน้องกันนะครับอันนี้ผมปั้นไว้ที่เลเวล50นะครับ มาดูกันนะครับน้องเป็นสายโจมตีเดียวนะครับผมเป็นพาโทสสีแดงใครที่ทำทีมสีแดงนะครับไม่ควรพลาดตัวน้องเลยนะครับเพราะน้องตีแรงมากรูปทรงอานุภาพเป็นคลื่นรอบตัวนะครับ มาดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่นะฮะ เนื่องจากว่าน้องเป็นสายโจมตีเดี่ยวการทำของเนี่ยมันเลยไม่ยากนะครับเราจะเน้นไปที่2เซตเท่านั้นนะครับก็คือเซต critical นะครับกับเซต damage cri นะครับเราจะใส่2 critical กับ1 damage cri ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่2 damage cri กับ1 critical ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างผมเนี่ยผมใส่2 critical กับ1 damage cri นะครับ อันนี้คือใส่ไปก่อนนะอุปกรณ์ยังไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับผมต้องใช้เวลาในการฟาร์มอีกเยอะเลยนะครับส่วน option นะครับในอุปกรณ์ใช่ไหมเราจะเน้นไปที่ damage critical กับอัตรา critical 2ค่านี้เท่านั้นนะครับ ก็ลองดูครับว่าอันไหนที่เราพอหาได้ก็ลองหามาใส่ก่อนนะครับ แล้วน้อง Rice ต้องทำอัตรา critical เท่าไหร่นะครับน้องต้องทำอัตรา critical เนี่ยประมาณ 75% ขึ้นไปอะนะน้องจะได้ตีติดครินะครับให้ได้ตลอดนะเพราะว่าน้อง damage cri ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ประมาณนี้นะเรื่องของสวมใส่ไม่ยากนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับตัว passive skill นะครับเสียงเชียร์ของ Rice damage สุดท้ายที่ตัวละครพาโทสีแดงสร้างขึ้นนะครับจะเพิ่มขึ้น 7% ถ้าในทีมเรานะครับมีตัวละครเมาไม้คล้ายฝัน ตัวละครเมาไม้คล้ายฝันเนี่ยเป็นตัวละครน้องแบล็กทีนะครับที่เข้าตู้มาก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าทีมเรามีทั้งน้องแบล็กทีและน้อง Rice ร่วมทีมกันนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นอีก 2% จาก 7% จะกลายเป็น 9% เลยนะครับผม ยังไงถ้าเปิดน้อง Rice แล้วก็ต้องเปิดน้องแบล็กทีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ skill ของน้อง Rice กันนะครับ สกิลของน้อง Rice นะครับจะเป็นสกิลโจมตี2สกิลเลยนะครับเริ่มจากสกิลที่1นะครับชื่อว่าคลื่นรวงข้าวนะครับก็เป็น damage เป้าเดี่ยวแล้วก็เป็น debuff ด้วยสร้าง damage ใส่ศัตรู1คนนะครับเป็น 120% ของ ATK และติดเอฟเฟกต์เปิดช่องโหว่ใส่ศัตรูที่มี ATK สูงสุดเป็นเวลา2 turn นะครับ เอฟเฟกต์เปิดช่องโหว่นะครับในช่วงเวลานี้จะไม่ได้รับการป้องกันจากเอฟเฟกต์ยั่วยุของเพื่อนร่วมทีม และลด def ลง 30% นะครับ เมื่อศัตรูโดนเข้าไปนะครับก็จะติด debuff หน้าแมวแบบนี้เลยนะครับก็คือมอนโดนแล้วนะครับลด def 30% นะครับ สกิลโจมตีที่2นะครับชื่อว่าแสงเจาะทะลวงนะครับก็เป็น damage เป้าเดี่ยวแล้วก็เป็น debuff ด้วยสร้าง damage ใส่ศัตรู1คนเป็น damage บทขยี้ 85% ของ ATK นะครับ และจะติดเอฟเฟกต์ได้รับ damage บทขยี้แรงขึ้น 5% ให้กับเป้าหมาย 1 ขั้นซ้อนทับได้สูงสุดเนี่ย 8 ขั้นเลยนะครับ เอฟเฟกต์ damage บทขยี้เมื่อโจมตีจะสร้าง damage 2 เท่าของ damage critical ครับ นี่ครับแสงเจาะทะลวงครับ ตอนนี้มอนโดน debuff นะครับแสงเจาะทะลวงเข้าไปนะครับที่เขียนว่าเลข2นี่คือแบบ2ขั้นแล้วนะครับแสดงว่าสกิลแสงเจาะทะลวงก็จะตีแรงขึ้นอีก 5% ถูกไหม ลองดูครับ เนี่ยก็แรงขึ้นนะครับ มอนโดน debuff นะครับ เราสามารถสาดไปเรื่อยๆครับทุกคน เห็นป่ะเนี่ยขึ้นเลข3แล้วนะครับ ผมจะสาดต่อไปจนกว่า ulti จะมาตอนนี้ ulti มาแล้วนะครับสกิล ulti ก็คือระบำรวงข้าวนะครับจะเพิ่ม damage critical ให้ฝ่ายเราทั้งหมด 25% เป็นเวลา2 turn และทำการโจมตีตามใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ debuff มากที่สุดด้วยแสงเจาะทะลวง1ครั้งนะครับซึ่งสกิลครั้งนี้จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 180% เลยก็คือว่าแรงมากๆกดเลยครับผม
治療のことなら
คือน้องน่ารักมากอ่ะไม่เปิดไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคครับน้องจะ buff ก่อนนะฮะ damage critical บวก 25% และโจมตีตามด้วยแสงเจาะทะลวงนะครับ และนี่คือทั้งหมดของสกิลน้อง Rice นะครับเดี๋ยวเรา auto สัก turn 2 turn นะจะได้เห็นนะครับ น้องเปิดได้คลื่นรวงข้าวครับ โอ้โหนี่รวมการแล้วรวมการอีก แสงเจาะทะลวงขั้น3ครับ สกิล ulti มาครับผม
まだまだこれからですよ。
มาดูการจัดทีมกันบ้างนะครับผมจะแนะนำเป็นทีมสีแดงล้วนเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยน้อง Rice นะครับน้องแบล็กทีน้องฉีแล้วก็น้องเฟลิเซียนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครพาโทสสีแดงตัวไหนนะครับเอามาแทนกันได้นะครับแต่สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือน้องแบล็กทีนะครับเพราะว่าน้องแบล็กทีกับน้อง Rice เนี่ยจะต้องเล่นคู่กันเพราะว่าไอตัว passive ของน้อง Rice นะครับ damage สุดท้ายที่ตัวละครพาโทสสีแดงทำขึ้นเนี่ยจะเพิ่ม 7% ใช่ไหมถ้ามีน้องแบล็กทีอยู่ในทีมอย่างเงี้ย จะบวกอีก 2% เป็น 9% เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าถ้ามีน้อง Rice แล้วก็ต้องมีน้องแบล็กทีด้วยนะครับ ส่วนอีก2ตัวที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใส่น้องฉีนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวน้องฉีเป็นตัวละครต่อไปนะฝากติดตามกันด้วยนะครับอันนี้ก็ใส่น้องมาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เฟลิเซียนะครับเฟลิเซียเป็นตัวอวยของผมเองผมชอบมากนะครับ <laughs> ดีมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของการจัดทีมนะครับเดี๋ยวเราไป test กันนิดๆหน่อยๆก็ได้นะ อ่ะไปครับ มาถึงแล้วกด auto เลยนะครับ สบายๆฮะ ผมชอบมาก <laughs> นะครับ น้อง Rice จะทำหน้าที่เป็น DPS นะครับร่วมกับน้อง Black Tea นะครับแล้วก็น้องฉีเนาะ
甘い。
ทีมนี้จะเน้นโจมตีค่อนข้างหนักหน่วงนะครับแล้วก็มีน้องเฟลิเซียนะครับเป็น support นะครับ ในเรื่องของการฟื้นฟูเลือดนะครับแล้วก็การเพิ่มอัตรา critical นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า skill ulti ของน้อง Rice มานะครับน้อง Rice ก็จะ buff damage critical ให้ทีมอีกนะครับ
わらわはね、
บอกเลยว่าทีมนี้โจมตีแรงจริงๆนะครับพลังรบโดยรวมขั้นต่ำ
意外に世話焼きなのよ。
200,000 บวกๆนะครับสามารถเล่นเนื้อเรื่องได้สบายๆนะครับจะเล่นสนาม Phantom ก็โอเคนะผมลองไป test มาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่น Sky Arena อาจจะต้องอัปเกรดตัวละครนะครับกับของสวมใส่ให้แน่นกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
甘い。
ประมาณนี้ก่อนนะครับ
大丈夫。
อ่ะผมให้ดูประมาณนี้เป็นน้ำจิ้มนะฮะ
私がいるわ。
เพราะว่าไอตัวละครอีก2ตัวนะครับน้องแบล็กทีกับน้องฉีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวออกมานะ จะพยายามไม่ให้ดูเยอะนะครับเดี๋ยวมันเป็นการ spoil <laughs> นะครับ หลักๆเราเน้นไปที่น้อง Rice นะครับน้องน่ารักจริงๆนะครับ ยังไงก็ต้องเปิดนะครับ เนี่ยอย่าลืมมาเปิดกันนะครับ อย่างที่บอกว่าผมโดนไป50โร
穏やかに静かな。調査官様、
นะครับ
はじめまして。ライスと
น้องน่ารักขนาดนี้จะไม่เปิดได้ไงใช่ไหม
申します。会えてとてもしいです。
ผมลืมไปเลยครับ คำถามสุดท้ายก็คือจะเปิดน้องกี่ดาวดีนะครับ ถ้าใครจะเล่นแบบผมก็คือ0ดาวใช่ไหม ก็เล่นได้นะครับไม่ได้แบบเสียหายอะไรนะครับถ้าเปิดน้อง1ดาวนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับพลังงาน ultimate 2แต้มนะครับก็ ไม่ค่อยหวือหวาเฉยๆนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับก็คือ4ดาวครับ ใครสามารถเปิดน้อง Rice ถึง4ดาวได้นะครับ บอกเลยว่าจะดีมากๆนะครับทุกครั้งที่ปล่อยนะครับ skill แสงเจาะทะลวงนะครับ damage critical ของฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 8% เลย และซ้อนทับได้สูงสุด 5 ขั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครเปิดน้อง Rice นะครับ4ดาวคือดีที่สุดแล้วนะฮะ หรือถ้าใครจะเปิด6ดาวเลยถ้าเกิดว่าแบบทรัพยากรเหลือๆนะครับไม่ติดขัดเรื่องเงิน นะครับผมมองว่าเปิด6ดาวไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเอฟเฟกต์เมื่อเปิดครบ6ดาวนะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์เปิดช่องโหว่ผู้โจมตีจะสร้าง damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น 25% เป็นเวลา3 turn ผมมองว่าอาจจะก็คือตีแรงขึ้นแหละครับ แต่ว่าการเปิด6ดาวเนี่ยมันก็สูงเกินไปนะครับถ้าเทียบกับเปิด4ดาวเนี่ยยังไงเปิด4ดาวดีกว่า นะครับเนาะ ถ้าใครจะเปิด4ดาวคือดีที่สุดนะครับหรือถ้าใครเป็นสุลต่านจะเปิด6ดาวก็ไม่ว่ากันนะครับโอเคครับผมและนี่ก็คือการแนะนำตัวละคร นะครับน้อง Rice นะครับทุกคน ก็เป็นตัวละครตัวที่2นะครับที่เข้ามาต่อจากน้อง Black Tea นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง patch 1.4 นะครับกิจกรรมเนี่ยเยอะมากอย่าลืมไปเล่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเปิดตัวน้องกันเยอะๆด้วยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมยังเหลืออีก2ตัวละครที่ต้องรีวิวเนาะก็คือน้องฉีกับน้องแบล็กทีนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย